สวัสดีครับพบกับผม เอ็ม ตองเก้าเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำพระอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ ที่มีความเข้มขลังของสายอยุธยานะครับเป็นเหรียญปิดตาของหลวงพ่อ แฉล้มวัดกระโดงทองนะครับผม อ่าถ้าใครยังไม่ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีดูว่าแท้เก๊เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับครับผมเรามาดูลักษณะของพระปิดตาหลวงพ่อ แฉล้มวัดกระโดงทองกันนะครับผม อ่าผมให้ดูนะฮะอันดับแรกนะครับข้างหน้าจะเป็นรูป อ่าพระปิดตานะฮะ ขนาดจะเท่าๆอ่า เหรียญสองบาทนะครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะ เห็นไหมครับ ขนาดจะเท่าๆเหรียญสองบาทไทยเรานะครับ อ่าเท่าๆเหรียญสองบาทเลยนะฮะ ขนาดกระทัดรัดนะครับผม สังเกตนะครับ จะเป็นเหรียญกลมนะครับผิวจะตึงนะฮะ รอบๆจะเป็นวงกลมและมีกลีบบัวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ขอบเหรียญจะต้องตั้งนะครับตั้งชันนะฮะไม่ล้มนะครับ อ่าเห็นไหมฮะทั้งขอบนอกและขอบในนะครับขอบในก็จะไม่ล้มนะฮะ ผิวจะตึงจะไม่มีขี้กากพระนะครับ เห็นไหมครับ อ่าข้างในจะเป็นองค์พระปิดตานะครับ ฝั่งทางซ้ายมือขององค์พระเนี่ยฮะจะมีโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นโค้ดของทางวัดนะครับคมๆเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเหรียญนะฮะ สังเกตขอบเหรียญนะครับเพื่อนๆ อย่างที่ผมบอก ขอบเหรียญจะไม่ล้มนะครับจะตั้งเป็นสันเลยนะครับจะเขียนว่า ลาภผลพูนทวีนะครับ หลวงพ่อ แฉล้ม ฉนฺทวณฺโณนะครับวัดกระโดงทองอยุธยานะครับผม ข้างหลังจะเป็นยันของหลวงพ่อนะฮะ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผม อ่าสังเกตความสวยงามนะครับ ข้างหลังตึงๆนะฮะเนื้อผิวตึงๆจะมี อ่าเส้นสายฝนนะครับเส้นขนแมวขึ้นรอบเหรียญเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเรามาดูข้างเหรียญกันนะครับ สังเกตขอบเหรียญนะครับเพื่อนๆ อ่าขอบเหรียญจะเป็นขอบตัดฉีกนะครับตัด ข้างหน้าก็จะมีร่องน้ำด้วยนะครับเห็นไหมฮะจะมีร่องน้ำเป็นร่องน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะก็ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อนๆสังเกตไหมครับถ้าเราตั้งเหรียญแบบนี้ สังเกตโค้ดไหมครับ โค้ดที่ตอกจะชัดเจนแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าเห็นไหมครับ อ่าเพื่อนๆมาดูนะครับจุดสังเกตนะครับ สังเกตดูกลีบบัวรอบๆนะครับ อ่าผมตีกล้องให้ดูนะฮะ อ่าเห็นไหมครับกลีบบัวรอบๆ จะตึงสวยงามนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ขอบเหรียญนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะเห็นไหมฮะ ขอบเหรียญจะต้องตั้งเป็นสันแบบนี้นะครับ อ่าสังเกตพื้นเหรียญนะฮะอย่างที่ผมบอก พื้นเหรียญจะต้องมีเส้นสายฝนแบบนี้นะครับอ่าเส้นสายฝนเส้นขนแมวแบบนี้นะครับ คมๆแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ทั่วเหรียญเลยนะฮะ อ่าสังเกต นิ้วพระปิดตาติดห้านิ้วครบนะครับ ในร่องหูร่องแขนนะฮะ จะมีเส้น สายฝนเส้นขนแมวขึ้นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงโค้ดกันนะครับเพื่อนๆสังเกตโค้ดนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โค้ดจะคมชัดในโค้ดนี่จะมีเส้นสายฝนอยู่ด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมจะเป็นมิตินะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับจุดสังเกตนะฮะ จุดสังเกตข้างหลังนะครับ สังเกตอย่างที่ผมบอกนะขอบเหรียญ จะไม่มีล้มนะครับ เส้นสายฝนเส้นขนแมวเนี่ย จะขึ้นทั่วเหรียญขึ้นขอบเหรียญนี่ก็ยังขึ้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมติดกล้องให้ดูนะ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะ เส้นสายฝนขึ้นเต็มเลยนะครับ สังเกตขอบเหรียญนะฮะ เห็นไหมครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับสังเกตฟอนต์ตัวหนังสือนะฮะ อ่าต้องเป็นฟอนต์นี้เท่านั้นนะครับ ของปลอมมีออกมาแล้วนะครับจะกลมๆนะฮะ กลมๆทื่อๆนะครับจะไม่ใช่ฟอนต์แบบนี้นะครับ สังเกตตัวยันนะฮะจะเหมือนแบบแบบอ่าเป็นปั๊มแบบขยื่นนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะ จะเป็นซ้อนๆแบบนี้นะครับ ถ้าซ้อนๆแบบนี้มีข้างหลังตึงๆมีเส้นสายฝนอย่างเงี้ยแท้เลยนะครับ สังเกตตัวหนังสือนะครับเห็นไหมฮะ อ่าจะไม่ล้มจะไม่ทื่อนะครับ จุดสังเกตด้านหลังอีกจุดหนึ่งนะครับอ่าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงลอลิงนะครับอ่าลอลิงตรงเนี้ย เห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินอยู่ในลอลิงนะครับ อ่าครับผมจุดสังเกตนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างเหรียญกันนะครับ เห็นไหมครับข้างเหรียญจะเป็นขอบตัดฉีกนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นร่องแบบที่ผมบอกนะฮะรอบๆเหรียญเลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ขอบเหรียญนี่จะต้อง ตั้งเป็นสันอย่างที่ผมบอกนะครับ ข้างหน้าข้างหลังต้องเหมือนกันนะครับ องค์พระเนี่ยถ้าของเก๊เนี่ย จะอ้วนๆนะครับ จะอ้วนๆเลยแล้ว เนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นสังเกตเส้นสายฝนเส้นขนแมวไหมครับจะขึ้นรอบๆเลย ของเก๊นี่ไม่มีนะครับไม่มีเส้นสายฝนนะฮะ ในหู ซอกแขนเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะ เพื่อนๆสังเกตจุดตำหนิอย่างที่ผมบอกนะฮะ แล้วก็โค้ดตรงนี้ให้ชัดๆนะครับโค้ดตัวนี้ต้องชัดๆนะฮะจับตั้งขึ้นมาแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับอ่าจะต้องชัดแบบนี้ด้วยนะฮะ ถ้าเป็นโค้ดตอกจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดกระโดงทองอยุธยา ผมเอ็มตองเก้าผิดถูกประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก่อนปิดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ